โอ้โห ต้องบอกเลยค่ะว่าระบบนี้มันดีมากๆเลย เหมาะกับน้ำใสค่ะ ที่นี่นะคะไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องทำสื่อโปรโมทสินค้าค่ะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งแบกรับภาระของพนักงาน แอดมินก็ไม่ต้องมีง่ายๆ แค่คุณแชร์โพสต์ค่ะ แล้วก็นำรูปไปโพสต์ขายสินค้า แค่นี้เลยคุณก็นั่งรับกำไรชิวๆเข้ากระเป๋าได้เลยค่ะ น้ำใสเคยมีหน้าร้านค่ะ แล้วก็จากของที่ขายดีในวันนั้นนะคะ วันนี้กลับขายไม่ได้เลยท้อแท้มากๆเลยค่ะ แล้วก็หมดเงินกับการสต็อกสินค้า แล้วก็ทำสื่อโปรโมทสินค้าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ไหนจะค่าจ้างพนักงานนะคะ แล้วก็ไหนจะค่าเช่าอีก แทบจะไม่ไหวเลยค่ะ จนได้มาเจอกับแพลตฟอร์มของ TSW เนี่ยค่ะ มันตอบโจทย์กับเรานะคะ ในยุคที่เศรษฐกิจแบบนี้มากๆเลย ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องทำสื่อโปรโมท และเขานะคะมีสินค้าให้เลือกมากมายเลย เพียงคุณไปแชร์ไลฟ์ค่ะ แล้วก็นำรูปไปโพสต์ แค่นี้นั่งรอรับกำไรง่ายๆได้เลยค่ะ สื่อโปรโมทของเขานะคะ ก็ทำไว้โดยทีม marketing มืออาชีพแล้วนะคะ และที่บอกว่าบัญชีต้องทำไหม ไม่ต้องจ้างบัญชีค่ะ ง่ายๆ แค่คุณนำรูปไปโพสต์ขายค่ะ แล้วก็กำไรจากการขายโพสต์ตรงนั้นแหละค่ะ เข้ากระเป๋าเราง่ายๆแบบนี้เลย กับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ การลงทุนบนความเสี่ยงไม่ดีอย่างแน่นอนเลยค่ะ วันนี้คุณอาจจะขายได้ พรุ่งนี้คุณอาจจะขายไม่ได้ก็ได้ ขอแนะนำแพลตฟอร์มของ TSW เลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะไม่ต้องมาลงทุนค่ะ ไม่ต้องเสียแรง แค่คุณแชร์ไลฟ์แชร์โพสต์ง่ายๆกำไรจากส่วนที่เราขายได้เข้ากระเป๋าเราง่ายๆแบบนี้ จบครบแค่ปลายนิ้วเลยค่ะ